500
โอ้โห การลงทุนของผม
บานนี่ อันเขาไม่กล้าไป โอ้ยพี่ไม่กล้าไปอุ้ยทำยังไงดี
ตอนนั้นยังเอิ้นพี่ดอก
สักพักหนึ่งสักพักหนึ่ง1 นาทีทักมาเทียหนึ่ง1 นาทีทักมาเทียหนึ่งเอ้าขนาดว่าอยากมาได้นี่ขนาดเป็นหยุ่งๆนี่แต่ว่ากับเป็นทักมาดูๆนั่นแหม บานนี่อันเห็นตาอัน โทรมาเลยบาดนี้มีข่อยกับยามมีแบ่งเห็นเนาะข่อยก็งุ่มโทรศัพท์ไว้จังซี่ล่ะหนูก็ปิดโทรศัพท์ไว้หนูก็แบบโอ้ยทำไมโทรมาวะทำไมรับก็ยังไงอยู่คือครั้งแรกเลยที่โทรมาเลย โทรมา ในรูปแบบของการแบบคุยกันใหม่ๆนะคุยกันใหม่
AB Story มาแล้ว
ๆ ก็เลยแบบค่ะ ก็เลยแบบฮัลโหลค่ะ เออ พี่อันอายบ่รู้ว่าอายสิได้ไปบ่เบาคือจังนั้นผู้จักเขามาโดนนั่นแหมแบบว่า เอออายบ่รู้ว่าอายสิได้ไปบ่อันพอดีส่วนหมู่แล้วก็จังสิจังใดเด่นอ๋อบ่เป็นหยังอายบ่เป็นหยังแอนอัน ก็ คือแอนก็เข้าใจอยู่คือบ่เป็นหยังแอนก็เลยแบบประมาณเนี้ยนะ แต่ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรก็คือเข้าใจอยู่ เข้าใจอยู่ว่าพี่ไม่รู้ว่าพี่จะมาหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คุย
เขาจะบ่ต้องสาธิตขนาดนี้ก็ได้ดอก
แต่ก็คุยกับแม่นุไว้ตอนนั้นบอกว่า แม่ถ้าเกิดพี่บอยมา แม่ต้องมานั่งกับพี่บอยนะคือนั่งนั่งเป็นเพื่อนแกนะ หรือว่ายังไงอะไรเงี้ย คือณวันนั้นอ่ะ เหมือนมีการคุยกันแล้วแหละว่าเออเออมาเล่นที่นี่ใช่ไหมเออเสียนะเออเอาไอ้ายว่างบอบอมาติแล้วเขาก็ยั่วเขาเนาะตะกี้